เมืองพิษณุโลกอยู่ในวัดใหญ่ครับ วัดวรวิหาร วัดวรวิหารครับ หรือวัดใหญ่วัดหลวงพ่อพุทธชินราชครับ สวยงามครับ ยามค่ำคืนพี่น้อง พระอาถารถองค์ใหญ่ครับ มาถวายมาไหว้ก็แล้วขอพรจากพระอาถารถครับ ก็ว่าขออะไรก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ พี่น้องครับผู้ชมนะครับ สวยงามครับก็พระอาถารถข้างหลังเป็นพระปรางครับ พระปรางเปิดให้ปีละครั้งครับ ขึ้นไปสักการะพระบรมธาตุครับ พระปรางครับโอ้ ขึ้นไปเวลาลงนี่ขาสั่นเหมือนกันสูงเหมือนกันนะครับ พี่น้องเคยขึ้นไปครั้งเดียวครับ เปิดให้มาไปกราบไหว้ปีละครั้งนะครับ พี่น้อง โอเคครับพี่น้อง ขอลงแล้วครับสวัสดีครับพี่น้อง เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผู้จัดด้วยนะครับพี่น้อง